สวัสดีครับ ทีมงานสายจ้วดครับ มื้อนี้ครับ เฮามาอัปเดตฉากคำผุนร่วมมิตร คำผุนร่วมมิตร บ่แม่นคำผุนร่วมมิตร วอนแฟนจะฝากวอน เฮาเบิ่งครับ ตอนนี้ครับ
ก็วอนตัว วอนขอสปอนเซอร์ตัว
เริ่มทำฉากแล้วครับ ทีมงานสายจ้วดของเฮา ซอยขมักเขม้น
ไปอีก
นี่ครับ กำลังทำการ
เทิง เทิง เบิ่งเทิง
อย่างประณีตครับ เข้ากะครับมื้อนี้ครับ คาดการณ์ว่าจะฮอดประมาณเที่ยงคืนนี่ครับ
เที่ยงคืนอีกแล้ว
แล้วเวียกแล้วงานยามมื้อเว็น กลับมาลุยงานต่อยามมื้อคืนครับ ถอนไฮ่ถอนมัน กู้มันเรียบร้อยแล้วครับ เฮาก็มาลุยงานยามเว็น เดี๋ยวเบิ่งรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับผม รับการทำงานของเฮา เฮาที่สรุฉาก สรุฉากแล้วมันลงผ้ากากเพชรครับ ลงตามลายผ้ากากเพชร สู้ขวดเหล้าลูบบ่ได้วะ
บ่แม่น
กิ้งบ่ได้วะ
คันสิทุบส่ำนั้น
นี่ทุบส่ำนี้ ทุบหาสิแตก
ก็เอามาทุบให้หยัง
รูดไหม รูดด้วย ลองรูดด้วย เออ น้ำหนักมันนับ น้ำหนักดีกว่าเนี่ย
เอาขวดเบียร์
นี่แหละครับ
เสียงดัง
ทุบย่อมเว้นได้อยู่ อันนี้มันเสียงดังยามคืน อันนี้เข้ากะครับ เออ นี่ครับ ฉากฤดูกาลปีนี้ครับ ทีมงานคำผุนร่วมมิตรครับ เฮาบ่มีกักบ่มีปิดบังครับ เปิดเผยกันไปเลย สวยๆ เน้นๆ นะครับ เฮาลงลาย ลงสี สีผ้ากากเพชรลงลายเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ เฮาก็มาเก็บรายละเอียด ใส่ผ้ากากเพชรสีนั่นสีนี่ นี่ครับ อันนี้เฮาก็คล้ายเป็นโมเดลครับ ทีมงานสายจ้วดเฮาก็ทำงานขมักอย่างขมักเขม้น ยามมื้อเว็นเฮาก็เฮ็ดเวที ยามมื้อเว็นก็ปรับปรุงเวที ยามมื้อคืนเฮาก็มาลุยฉาก จ้วดคักอีหลีทีมงานเนี่ย หลังจากเฮ็ดฉากแล้วเราก็เมา โดยเฉพาะช่างวีครับ
บ่ได้เมาครับมื้อนี้
เมาไปมื้อเนี่ย เมาไป
บ่มีสปอนเซอร์
ลิ้นรัวไป
สปอนเซอร์บ่มี
สปอนเซอร์มันเมาอยู่บ่
บ่มีผู้สนับสนุน
เออ บ่มีผู้
ขาดผู้สนับสนุน
แจ๋ว นี่แหละครับ โดยนี่แหละครับ ช่างเฮาช่างโพดครับ หัวหน้าผู้นำทีมงานสายจ้วดเรื่องฉาก โสดนะครับ ช่างโพดเนี่ยโสดครับ กะเทยท่านใดสนใจติดต่อมาได้ครับ <laughs> ขวัญใจ ขวัญใจกระเทย
นี่ไหม เอากันนี่บ่แม่นบ่
ไม่ ก็เอาเท่าๆ กันดิ
ซ้ำกันนี่แหม
โอ้ย
ได้
อันไหน แก้เลย แก้เลย เอามาแก้เลย <laughs> นั่นล่ะครับ นั่นล่ะครับ ว่าแล้ว ว่าแล้ว อย่ายกขวด โอเคครับผม เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ ครับ มื้อนี้การทำงานมื้อนี้ของมื้อแรก เฮ็ดฉากของมื้อแรกครับ วันนี้นะครับผม